ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันในชั่วโมงที่สี่นะคะ นักเรียนยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หกเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องการเขียนทศนิยมไม่เกินสองตำแหน่งในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ ค่ะ การเขียนทศนิยมนะคะไม่เกินสองตำแหน่งในรูปนะคะร้อยละหรือ เปอร์เซ็นต์นะคะ มาดูแนวคิดสำคัญในเรื่องนี้กันค่ะนักเรียน แนวคิดสำคัญในเรื่องนี้นะคะ นักเรียนเขาบอกว่าในการเขียนทศนิยมนะคะ ให้อยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ นักเรียนเราทำได้โดยเขียนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยก่อน จึงทำให้เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะนักเรียน เรามาดูว่าจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องการเขียนทศนิยมไม่เกินสองตำแหน่งในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์มีอะไรบ้าง ก็คือ หนึ่ง เขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ในรูปทศนิยมได้ สอง นะคะ เขียนทศนิยมไม่เกินสองตำแหน่งนะคะ ในรูปเปอร์เซ็นต์หรือรูปรูปร้อยละได้นะคะ ค่ะนักเรียนเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะนักเรียนตัวอย่างในเรื่องนี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่สองในหน้าที่สี่สิบเก้านะคะ ข้อที่หนึ่งใหญ่นะคะ นักเรียนเขาบอกให้นักเรียนเนี่ยเขียนให้อยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ จงเขียนในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือเขียนทศนิยมที่เขากำหนดให้ค่ะลูกให้อยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ข้อที่หนึ่งนะคะ ทศนิยมที่เขากำหนดให้ก็คือ ศูนย์จุดหกห้า มาดูวิธีการทำค่ะนักเรียนเราก็ลอกโจทย์มาก่อนค่ะ ศูนย์จุดหกห้า นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ว่าเศษหกสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย ทีนี้เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้หรือยังคะ ได้แล้วเพราะว่าตัวส่วนของเราเป็นหนึ่งร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เท่ากับร้อยละหกสิบห้าหรือว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ คำตอบข้อนี้ก็ได้เท่ากับร้อยละหกสิบห้าหรือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ให้เขียนตอบเป็นเลขไทยนะคะ และอย่าลืมขีดเส้นใต้ตรงคำว่าวิธีทำและคำตอบให้คุณครูด้วยนะคะ ตัวอย่างข้อต่อไปค่ะนักเรียนยังคงอยู่ที่หน้า สี่สิบเก้า ข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามโจทย์บอกว่า ศูนย์จุดศูนย์หก ศูนย์จุดศูนย์หก มาดูวิธีการทำให้อยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ค่ะ ล็อกโจทย์ลงมาค่ะนักเรียน ศูนย์จุดศูนย์หก เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า เศษหกส่วนหนึ่งร้อย ส่วนเป็นหนึ่งร้อยแล้วนะคะ เราสามารถทำให้อยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้แล้วนะคะ ข้อนี้ก็จะได้ร้อยละหกหรือ หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ได้คำตอบแล้วนะคะ ร้อยละหกหรือ หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะมาดูตัวอย่างข้อต่อไปค่ะนักเรียนตัวอย่างข้อที่ห้า ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า นะคะเรามาดูซิว่าเราจะทำให้อยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์อย่างไรลอกโจทย์ค่ะ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า เศษห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยนั่นเองค่ะเศษห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยส่วนเป็นหนึ่งร้อยแล้วเราสามารถทำให้อยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้แล้วนะคะเราก็จะได้ร้อยละห้าสิบ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะได้คำตอบแล้วนะคะร้อยละห้าสิบหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนเปิดหน้าถัดไปค่ะนักเรียนหน้าที่ห้าสิบค่ะเปิดหน้าที่ห้าสิบค่ะหน้าที่ห้าสิบของเราตัวอย่างนะคะข้อที่เจ็ดค่ะนักเรียนข้อที่เจ็ดโจทย์บอกว่า ศูนย์จุดหกเก้า มาดูวิธีทำกันค่ะนักเรียนเราก็ลอกโจทย์ลงมาค่ะ ศูนย์จุดหกเก้า เมื่อเราเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ว่า เศษหกสิบเก้าส่วนหนึ่งร้อยส่วนเป็นหนึ่งร้อยแล้วนะคะนักเรียน เรามาเขียนให้อยู่ในรูปแบบร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้เลยค่ะเราก็จะได้ร้อยละหกสิบเก้าหรือ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ได้คำตอบแล้วนะคะคำตอบเราคือ ร้อยละหกสิบเก้าหรือ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างข้อต่อไปค่ะนักเรียนข้อที่เก้า โจทย์บอกว่า หนึ่งจุดสองหก ค่ะมาดูวิธีทำกันค่ะลอกโจทย์ลงมาค่ะ หนึ่งจุดสองหก เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนค่ะ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกส่วนหนึ่งร้อยเศษหนึ่งร้อยยี่สิบหกส่วนหนึ่งร้อยส่วนเป็นหนึ่งร้อยแล้วนะคะเราเขียนให้อยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้เลยค่ะ ได้เท่ากับร้อยละหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราก็ตอบได้เลยค่ะตอบเป็นเลขไทยร้อยละหนึ่งร้อยยี่สิบหกหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะนักเรียน ค่ะ เราก็จบลงไปแล้วนะคะนักเรียนใน ตัวอย่างนะคะในข้อที่หนึ่งใหญ่นะลูกนะข้อที่หนึ่งใหญ่คุณครูยกตัวอย่างข้อคี่ให้นักเรียนนะคะนักเรียนจดตัวอย่างลงไปให้เรียบร้อยด้วยแล้วหน้าที่ของนักเรียนที่ต้องทำต่อก็คือทำให้เสร็จนะคะข้อที่สองข้อที่สี่ข้อที่หกข้อที่แปดและข้อที่สิบนะคะให้นักเรียนดูจากตัวอย่างข้อคี่ที่คุณครูยกตัวอย่างให้แล้วทำตามตัวอย่างเลยนะคะไม่ได้ยากเลยนะคะนักเรียนทีนี้นะคะนักเรียนในข้อที่สองใหญ่ในหน้าที่ห้าสิบนะคะคุณครูไม่ได้ยกตัวอย่างให้ให้นักเรียนลองทำเองเขาให้นักเรียนเนี่ยโยงเส้นแล้วก็จับคู่จำนวนที่เท่ากันอันนี้ไม่ได้ยากเลยนะคะเหมือนอย่างเช่นตัวอย่างข้อที่หนึ่ง ศูนย์จุดสองแปด นักเรียนก็ดูซิว่า ศูนย์จุดสองแปด ถ้าเขาไม่เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน เขาก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของร้อยละได้ใช่ไหมคะ ถ้าอยู่ในรูปเศษส่วนก็จะได้เศษ ยี่สิบแปด ส่วนหนึ่งร้อย ถ้าอยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ก็จะได้เท่ากับร้อยละ ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ไม่ได้ยากเลยนะคะ มันมีความสัมพันธ์อยู่แค่นี้ ให้นักเรียนลองทำข้อที่สองใหญ่เองนะคะ มาดูตัวอย่างข้อที่สามใหญ่ค่ะนักเรียนนักเรียนดูนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้าที่ห้าสิบเอ็ดค่ะลูก ข้อที่สามใหญ่เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นะคะ ข้อที่สามใหญ่เขาให้นักเรียนเนี่ยเติมตัวเลขในตารางให้สมบูรณ์ ตัวเลขในตารางในตารางของเราก็จะมีเศษส่วน ทศนิยม เขียนในรูปร้อยละ เขียนในรูปเปอร์เซ็นต์ จะมีความสัมพันธ์กันหมดเลยค่ะ เศษส่วนทศนิยมร้อยละเปอร์เซ็นต์มีความสัมพันธ์และมีค่าที่เท่ากันนะคะ แต่เขียนคนละรูปแบบแค่นั้นเองค่ะ อย่างเช่นเหมือนข้อที่หนึ่ง เขายกให้แล้วก็คือให้ตัวอย่างมาแล้วคือ ยี่สิบหก เศษ ยี่สิบหก ส่วนหนึ่งร้อย ให้ช่องร้อยละมาแล้ว สามารถเขียนให้ดูในรูปร้อยละ ยี่สิบหก ได้ ยังขาดช่องทศนิยมและเปอร์เซ็นต์ มาดูช่องช่องทศนิยมค่ะ เราก็เขียนได้เลยว่าข้อนี้นะคะ เป็นทศนิยม สองตำแหน่งก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองหก ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปเปอร์เซ็นต์ก็ได้เท่ากับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะนักเรียน ไม่ยากนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนข้อที่สาม เขาให้เศษส่วนมา เศษ สี่ร้อยห้าสิบหก ส่วนหนึ่งร้อย เศษ สี่ร้อยห้าสิบหก ส่วนหนึ่งร้อย ช่องทศนิยมไม่มี ช่องร้อยละยังไม่ให้ และเปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่ได้เขียนให้ ให้นักเรียนทำเอง อันนี้นะคะ เศษ สี่ร้อยห้าสิบหก ส่วนหนึ่งร้อย สามารถเขียนให้อยู่ในรูปแบบทศนิยมได้ว่า ส่วนเป็นหนึ่งร้อย คือทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ สองตำแหน่ง นักเรียนก็จะได้ทศนิยมก็คือ สี่จุดห้าหก เขียนให้อยู่ในรูปร้อยละค่ะนักเรียน ได้ร้อยละ สี่ร้อยห้าสิบหก เขียนให้อยู่ในรูปของเปอร์เซ็นต์ค่ะ ได้ สี่ร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้มาดูข้อที่ห้า ข้อที่ห้า เขาให้ช่องร้อยละมา ร้อยละแปดสิบสี่ เขียนเศษส่วนได้อย่างไร เขียนทศนิยมได้อย่างไร เขียนให้อยู่ในรูปเปอร์เซ็นต์ได้อย่างไร มาดูกันเลยค่ะ เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วน ร้อยละแปดสิบสี่ เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า เศษแปดสิบสี่ส่วนหนึ่งร้อย เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ว่า ศูนย์จุดแปดสี่ เขียนให้อยู่ในรูปเปอร์เซ็นต์ได้ว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่า มาดูข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อที่เจ็ดให้ช่องทศนิยมมา ก็คือ ศูนย์จุดเก้าสอง ช่องเศษส่วนไม่ให้ ร้อยละไม่ให้ เปอร์เซ็นต์ไม่ให้ มาดูซิว่าเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้อย่างไร ก็ได้เท่ากับเศษ เก้าสิบสอง ส่วนหนึ่งร้อย เขียนให้อยู่ในรูปร้อยละได้อย่างไร ร้อยละ เก้าสิบสอง เขียนให้อยู่ในรูปเปอร์เซ็นต์ได้อย่างไร ได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่ครูจะยกให้ข้อสุดท้ายค่ะนักเรียนข้อที่เก้า ให้ทศนิยมมาค่ะ ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดศูนย์แปด เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้อย่างไรคะ ได้ว่า เศษแปดส่วนหนึ่งร้อย อยู่ในรูปร้อยละ ร้อยละแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะนักเรียนยากไหมคะ ทั้งสามตัวนี้นะคะจะมีความสัมพันธ์กันนะคะ ให้นักเรียนแยกให้ออกว่าเมื่อเขาให้ตัวใดตัวหนึ่งแล้ว ตัวที่เหลือนักเรียนสามารถเขียนอย่างไรนะคะ เศษส่วนทศนิยมร้อยละเปอร์เซ็นต์จะมีความสัมพันธ์กันนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ นักเรียนให้นักเรียนสังเกตมาตอนนี้เราก็เรียนกันในสี่ชั่วโมงแล้วนักเรียนคงจะเข้าใจมากขึ้น และคุณครูหวังว่านักเรียนคงทำการบ้านข้อที่เหลือเสร็จนะคะ แล้วก็ส่งไปให้คุณครูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ นักเรียนมาดูว่านักเรียนเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้จบแล้วนะคะ นักเรียนเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้จบแล้วนะคะ เรื่องการเขียนทศนิยมไม่เกินสองตำแหน่งในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นักเรียนได้อะไรนะคะ ก็คือเราสามารถสรุปได้ว่าการเขียนทศนิยมนะคะในให้อยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ทำได้โดยเขียนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยก่อน แล้วจึงทำให้เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะนักเรียนค่ะ ภาระงานของนักเรียนในวันนี้จะมีอยู่สามข้อใหญ่นะคะ คือหน้าที่สี่สิบเก้า ข้อที่หนึ่งใหญ่ก่อนนะคะ ให้ทำข้อคู่ สอง สี่ หก แปด สิบ นะคะ แล้วก็ข้อที่ห้าสิบเนี่ยข้อสองใหญ่ก็คือข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หก ให้นักเรียนทำทุกข้อเลยโยงเส้นให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนหน้าห้าสิบเอ็ด ข้อที่สามใหญ่ให้นักเรียนทำแค่ข้อคู่ เพราะข้อคี่ครูเฉลยให้แล้วนะคะ คำข้อคู่ก็คือ สอง สี่ หก แปด สิบ นั่นเองค่ะนักเรียน หวังว่านักเรียนคงทำกันได้นะคะ ดูจากตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างให้ แล้วนักเรียนลองหัดทำด้วยตนเองนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนคุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่านักเรียนคงทำแบบฝึกหัดกันเสร็จนะคะ แล้วเราเจอกันในคาบต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ